คุณผู้ชมครับ ช่วงเวลานี้ทะเลแคริบเบียนกลายเป็นพื้นที่ที่ทั้งโลกหันมาจับตามองอีกครั้ง หลังจากการเคลื่อนไหวทางทหารของสหรัฐและเวเนซุเอลาที่เกิดขึ้นแบบเร็วและเข้มข้นกว่าที่คาดไว้ แม้ยังไม่มีการยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายมีแผนเปิดฉากการสู้รบ แต่การส่งกำลังทางเรือขนาดใหญ่และการตั้งรับของเวเนซุเอลาทำให้สถานการณ์ยกระดับเป็นความตึงเครียดทางยุทธศาสตร์ที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ สหรัฐส่งกลุ่มเรือรบขนาดใหญ่เข้าสู่พื้นที่ รวมถึงเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือพิฆาตหลายลำ ซึ่งทางวอชิงตันให้เหตุผลว่าเป็นปฏิบัติการด้านความมั่นคง แต่ในมุมของนักวิเคราะห์จำนวนมาก การเคลื่อนไหวนี้ถูกมองว่าเป็นการแสดงพลังเพื่อกดดันทางการทูต ขณะที่เวเนซุเอลาก็ตอบโต้ด้วยการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เสริมกำลังป้องกันชายฝั่ง และเพิ่มระดับการเตรียมพร้อมของกองทัพและหน่วยรักษาความมั่นคงภายในประเทศ สิ่งที่ทำให้โลกกังวลไม่ใช่แค่จำนวนกำลังที่ทั้งสองฝ่ายนำเข้าพื้นที่ แต่เป็นความเสี่ยงจากความเข้าใจผิด เมื่อเรดาร์หลายระบบ โดรนลาดตระเวน และเรือรบจากหลายประเทศเข้ามาในพื้นที่เดียวกัน โดยเฉพาะเมื่อมีมหาอำนาจอื่นอย่างรัสเซียและจีน ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด การตีความผิดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้สถานการณ์บานปลายได้ แม้ไม่มีฝ่ายใดต้องการเปิดศึกจริงก็ตาม วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าสถานการณ์นี้กำลังพาโลกมุ่งหน้าไปทิศทางไหน และอะไรคือสัญญาณสำคัญ ที่บอกว่าแรงกดดันครั้งนี้อาจเปลี่ยนสมดุลกำลังในซีกโลกตะวันตก และถ้าคุณอยากติดตามข่าวแบบเข้าใจง่าย วิเคราะห์แบบลึก แต่ไม่ล้ำเส้นข้อมูลเท็จ อย่าลืมกดติดตามช่องถามตอบข่าว เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นสำคัญครับ หนึ่งในประเด็นที่ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกกังวลมากที่สุด เกี่ยวกับสถานการณ์ในทะเลแคริบเบียน ขณะนี้ไม่ใช่การเปิดศึกโดยตั้งใจ แต่เป็นการยิงโดยไม่ตั้งใจ ที่อาจเกิดจากความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาที เพราะพื้นที่ซึ่งสหรัฐ เวเนซุเอลา และหน่วยข่าวกรองจากหลายประเทศกำลังเคลื่อนไหวอยู่นั้น เต็มไปด้วยเรดาร์ โดรนลาดตระเวน เครื่องบินรบ และเรือรบที่ทำงานซ้อนทับกันอย่างใกล้ชิดอย่างไม่เคยมีมาก่อนในรอบหลายสิบปี การที่ระบบอาวุธยุคใหม่ตอบสนองอย่างอัตโนมัติ เป็นเรื่องปกติในเชิงเทคนิค แต่ก็ทำให้ความเสี่ยงสูงขึ้นอีกหลายเท่า เพราะระบบเหล่านี้ถูกออกแบบให้ทำงานเร็วกว่าเวลาในการตัดสินใจของมนุษย์มาก ตัวอย่างเช่น เรดาร์ที่ล็อกเป้าผิด หรือสัญญาณรบกวนที่ทำให้ระบบเข้าใจว่าอีกฝ่ายกำลังเตรียมยิง ทั้งหมดนี้อาจนำไปสู่การตอบโต้โดยอัตโนมัติ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมีโอกาสประเมินสถานการณ์จริง ยิ่งไปกว่านั้น การสื่อสารระหว่างสหรัฐและเวเนซุเอลาในช่วงวิกฤตมีจำกัด ทำให้ไม่มีช่องทางลดความเข้าใจผิดที่ชัดเจน เหมือนกรณีความขัดแย้งในมหาอำนาจอื่นๆ นักวิเคราะห์บางรายจึงเตือนว่าความผิดพลาดเพียงหนึ่งครั้ง จากโดรนที่บินเข้าใกล้เกินไป การเคลื่อนเรือผิดตำแหน่ง หรือการตีความสัญญาณเรดาร์ที่คลาดเคลื่อน อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุปะทะโดยไม่ได้ตั้งใจ ทั้งหมดนี้ทำให้สถานการณ์ในแคริบเบียนเปรียบเสมือนพื้นที่เสี่ยงสูง ซึ่งแม้ไม่มีฝ่ายใดประกาศสงคราม แต่ก็มีโอกาสเกิดเหตุบานปลายได้จากความผิดพลาดเล็กน้อย จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมประชาคมโลกเรียกร้องให้เพิ่มช่องทางสื่อสารฉุกเฉิน และให้ทุกฝ่ายลดการเคลื่อนไหวทางทหาร ที่อาจสร้างความเข้าใจผิดโดยไม่จำเป็น หนึ่งในประเด็นที่ทำให้สถานการณ์ในเวเนซุเอลาถูกจับตาอย่างใกล้ชิด คือการที่รัฐบาลประกาศมาตรการด้านความมั่นคงภายในประเทศ ซึ่งรวมถึงแนวคิด สงครามประชาชน หรือการระดมพลพลเรือนเพื่อสนับสนุนการป้องกันประเทศในยามฉุกเฉิน แม้ข้อมูลเชิงลึกหลายส่วนจะยังไม่ได้รับการยืนยันจากหน่วยงานระหว่างประเทศ แต่ความเคลื่อนไหวนี้สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลเวเนซุเอลา มองสถานการณ์ปัจจุบันเป็นภาวะที่ต้องเตรียมพร้อม ระดับสูงกว่าปกติ ในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดพุ่งขึ้น เวเนซุเอลามีรายงานว่ามีการจัดการฝึกอาสาสมัคร การเพิ่มความพร้อมของกองกำลังรักษาความมั่นคงท้องถิ่น และการเสริมยุทธวิธีป้องกันเมือง เช่น การจัดพื้นที่ฝึกอบรมในเขตชุมชน หรือการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานบางส่วนเพื่อรองรับภาวะฉุกเฉิน นักวิเคราะห์ชี้ว่านี่เป็นรูปแบบการเตรียมการที่มักเกิดขึ้นในประเทศที่มองว่ามีภัยคุกคามจากภายนอก แม้จะยังไม่มีสัญญาณชัดเจนว่ามีการเตรียมทำสงครามจริงก็ตาม แนวคิด สงครามประชาชนไม่ได้หมายถึงพลเรือนจะ ถูกส่งสู่แนวหน้าโดยตรง แต่สะท้อนถึงแนวคิดการกระจายกำลังป้องกันไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้ประเทศสามารถดำเนินงานได้ แม้ในภาวะวิกฤต ซึ่งเป็นโมเดลที่หลายประเทศใช้ในสถานการณ์ไม่มั่นคง เช่น การฝึก การป้องกันภัยพิบัติ หรือการเตรียมความพร้อมด้านความมั่นคงภายใน สิ่งสำคัญคือ เหตุการณ์เหล่านี้ควรถูกตีความในกรอบของมาตรการเตรียมพร้อมมากกว่าการประกาศเข้าสู่สงครามจริง เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามีการระดมพลระดับใหญ่ตามที่บางสื่ออิสระเสนอ นักวิเคราะห์จึงแนะนำให้จับตาความเคลื่อนไหวในเชิงโครงสร้าง เช่น การประสานงานระหว่างหน่วยงาน ความถี่ของการฝึก และการสื่อสารทางการทูต ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้สถานการณ์ได้ชัดเจนกว่าแค่ภาพการฝึกอาสาสมัครเพียงอย่างเดียว หนึ่งในความท้าทายสำคัญที่นักวิเคราะห์หลายฝ่ายหยิบมาพูดถึง คือรูปแบบการป้องกันประเทศของเวเนซุเอลาที่มีการผสานยุทธศาสตร์หลายมิติ ได้แก่การใช้พื้นที่ป่า การเตรียมเขตเมือง และการระดมพลภาคประชาชนในมุมของยุทธศาสตร์ นี่เป็นวิธีป้องกันที่หลายประเทศใช้เมื่อมีกำลังรบไม่สมดุลกับฝ่ายตรงข้าม เพราะทำให้พื้นที่รบมีความซับซ้อนและยากต่อการควบคุม รายงานจากภูมิภาคลาตินอเมริกาชี้ว่า เวเนซุเอลามีการเสริมกำลังในบางพื้นที่ป่าและทางเชื่อมสู่เขตภูเขา ซึ่งนักวิเคราะห์เปรียบเทียบกับยุทธวิธีที่เคยเห็นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วงสงครามเย็น แม้จะไม่ได้หมายความว่าเวเนซุเอลากำลังเตรียมทำสงครามในรูปแบบนั้น แต่การเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน เช่น เส้นทางลำเลียงหรือที่กำบังในพื้นที่ห่างไกล เป็นสิ่งที่สามารถพบได้ในสถานการณ์ที่รัฐบาลต้องการเพิ่มศักยภาพการป้องกันตนเอง ในเขตเมือง รายงานหลายฉบับระบุว่าอาจมีการเสริมโครงสร้าง เช่น จุดสังเกตการณ์หรือการเตรียมพื้นที่เพื่อสนับสนุนการรักษาความมั่นคงภายใน แม้ข้อมูลบางส่วนยังไม่ได้รับการยืนยันจากองค์กรระหว่างประเทศ แต่สะท้อนความกังวลของรัฐบาลท้องถิ่นต่อภัยคุกคามจากภายนอก การเตรียมเมืองให้พร้อมรับภาวะวิกฤตเป็นแนวทางที่หลายประเทศใช้ ไม่เฉพาะในกรณีสงครามแต่รวมถึงภัยพิบัติและเหตุการณ์ฉุกเฉินอื่นๆด้วย เมื่อนำทุกองค์ประกอบมารวมกัน ป่า เมือง และประชาชน เวเนซุเอลาจึงถูกมองว่ากำลังสร้างระบบป้องกันแบบกระจายตัวมากกว่าระบบสงครามเต็มรูปแบบ จุดสำคัญที่ต้องติดตามคือระดับการประสานงานระหว่างหน่วยงานทหารและพลเรือน รวมถึง ท่าทีของรัฐบาลต่อการเจรจาทางการทูต ซึ่งเป็นปัจจัยที่บ่งบอกทิศทางสถานการณ์ได้ชัดเจนที่สุดในเวลานี้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่สหรัฐและเวเนซุเอลากำลังจับตามองกันอย่างใกล้ชิด การเคลื่อนไหวของรัสเซียในภูมิภาคนี้ ยิ่งเพิ่มความซับซ้อนของสมการความมั่นคงระหว่างประเทศ แม้จะไม่มีการยืนยันจากภาครัฐ ว่ารัสเซียส่งกำลังเข้ามาโดยตรงเพื่อสนับสนุนเวเนซุเอลา แต่รายงานจากนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง ระบุว่ารัสเซียได้เพิ่มกิจกรรมในแคริบเบียนมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทั้งในรูปแบบการซ้อมรบการส่งเรือรบเข้าเยือนท่าเรือ และการลาดตระเวนทางอากาศในบางช่วงเวลา ตามรายงานเชิงวิเคราะห์ มีการกล่าวถึงความเป็นไปได้ว่าเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของรัสเซีย อาจปฏิบัติภารกิจในภูมิภาคนี้เป็นครั้งคราว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของมอสโกในการประกาศบทบาทของตนในพื้นที่ที่สหรัฐมีอิทธิพลสูงเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลหลายส่วนยังไม่มีการยืนยันจากแหล่งข่าวรัฐบาลหรือองค์กรระหว่างประเทศ จึงควรตีความในฐานะการประเมินของผู้สังเกตการณ์มากกว่าข้อเท็จจริงเต็มรูปแบบ สิ่งที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันคือ การที่รัสเซียแสดงบทบาทในแคริบเบียน ไม่ว่าจะในรูปแบบใด ย่อมมีผลต่อดุลอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ และส่งสัญญาณทางการทูตมากกว่าการเตรียมทำสงครามจริง เพราะมอสโกเองก็มีข้อจำกัดด้านทรัพยากร และต้องบริหารความสัมพันธ์กับนานาชาติ ในภาพรวม การเคลื่อนไหวของรัสเซียถูกมองว่าเป็นการป้องปรามเชิงสัญลักษณ์มากกว่าการเข้าร่วมในความขัดแย้งโดยตรง จุดที่ควรจับตาต่อไปคือ ระดับความถี่ของกิจกรรมทางทหาร การประกาศท่าทีของรัฐบาล และความร่วมมือด้านข่าวกรองกับประเทศในภูมิภาค ซึ่งทั้งหมดนี้อาจส่งผลต่อเสถียรภาพของสถานการณ์ได้ในระยะยาว อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์ในทะเลแคริบเบียนซับซ้อนขึ้น คือการปรากฏตัวของจีนในรูปแบบของภารกิจด้านข่าวกรอง และการสังเกตการณ์ทางทะเล แม้จะไม่มีข้อมูลยืนยันว่า จีนส่งกำลังเข้ามาเพื่อสนับสนุนการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรง แต่กิจกรรมบางอย่าง เช่น การส่งเรือข่าวกรองเข้าเทียบท่าในคิวบา หรือการเดินเรือของเรือพิฆาตบางรุ่นในภูมิภาค สะท้อนให้เห็นว่าปักกิ่งต้องการมีบทบาทในพื้นที่ยุทธศาสตร์ใกล้สหรัฐมากขึ้น ตามการประเมินของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง เรือข่าวกรองของจีนมีภารกิจหลักคือการติดตามสัญญาณเรดาร์ คลื่นวิทยุ และการเคลื่อนตัวของเรือรบในภูมิภาค ซึ่งเป็นกิจกรรมที่หลายประเทศทำในเขตน่านน้ำสากลตามกฎหมายระหว่างประเทศ เพื่อเพิ่มข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ของตนเอง มากกว่าจะเป็นการเตรียมเปิดฉากการรบ ขณะเดียวกันยังมีรายงานว่าจีนทดลองใช้อากาศยานไร้คนขับในระดับความสูงพิเศษ เพื่อสังเกตการพื้นที่กว้าง แต่แหล่งข้อมูลหลายแห่งย้ำว่า นี่เป็นเพียงการสันนิษฐานจากนักวิเคราะห์ ไม่ใช่แถลงการยืนยันจากรัฐบาลใด บทบาทของจีนจึงถูกตีความว่าเป็นการขยายอิทธิพลเชิงข่าวกรองมากกว่าการเข้าร่วมในความขัดแย้งโดยตรง ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของปักกิ่งในการเสริมขีดความสามารถด้านข้อมูลและการเฝ้าระวังในพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อการเมืองโลก แม้กิจกรรมของจีนไม่ได้ชี้ว่ามีความตั้งใจจะ escalation ความขัดแย้ง แต่การมีหลายประเทศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่เดียวกัน ย่อมเพิ่มความเสี่ยงต่อความเข้าใจผิด โดยเฉพาะเมื่อสหรัฐและเวเนซุเอลาอยู่ในภาวะตึงเครียดสูงอยู่แล้ว ความผิดพลาดเล็กน้อยในระดับสัญญาณ หรือการตีความข้อมูล อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพโดยรวมได้ทันที สถานการณ์ในทะเลแคริบเบียนเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและเวเนซุเอลาเท่านั้น แต่กำลังขยายตัวไปสู่ความเป็นสามขั้วอำนาจ เมื่อรัสเซียและจีนต่างมีบทบาทในพื้นที่ แม้จะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าทั้งสองประเทศเข้ามาเพื่อสนับสนุนการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรง แต่ความเคลื่อนไหวด้านข่าวกรอง การเดินเรือ และการลาดตระเวนทางอากาศของทั้งสองชาติ ก็เพียงพอที่จะทำให้สมการความมั่นคงในภูมิภาคซับซ้อนขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นักวิเคราะห์มองว่าการมีส่วนร่วมของรัสเซียและจีนในพื้นที่ที่สหรัฐถือว่าเป็นเขตอิทธิพลดั้งเดิม ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณเตรียมทำสงคราม แต่เป็นการแสดงบทบาทบนเวทีระหว่างประเทศในลักษณะของการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในยุโรป แอฟริกา หรือมหาสมุทรแปซิฟิก แนวโน้มนี้ทำให้ทุกความเคลื่อนไหวในแคริบเบียน ต้องถูกจับตาและวิเคราะห์ในบริบทที่กว้างกว่าสองประเทศคู่ขัดแย้งเดิม การที่ทั้งสามมหาอำนาจมีอุปกรณ์ข่าวกรอง ระบบเรดาร์ และกำลังรบอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ทำให้ความเสี่ยงต่อความเข้าใจผิดสูงขึ้น แม้ทุกฝ่ายจะไม่ได้มีเจตนาโจมตี การตีความสัญญาณผิด หรือเหตุขัดข้องทางเทคนิค ก็อาจทำให้สถานการณ์ escalate โดยไม่ตั้งใจ ความซับซ้อนเช่นนี้ทำให้บางนักวิชาการเปรียบเทียบสถานการณ์ปัจจุบันกับวิกฤตการจรวดคิวบาในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบสอง แต่ก็ต้องเน้นว่าเงื่อนไขในปัจจุบันแตกต่างกันมาก เพราะทุกประเทศต่างต้องคำนึงถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ท้ายที่สุด ความตึงเครียดสามขั้วนี้เป็นสัญญาณว่าภูมิภาคแคริบเบียนกำลังกลายเป็นเวทีสำคัญของระบบโลกยุคใหม่ ซึ่งการสื่อสารทางการทูตและการรักษาช่องทางลดความเข้าใจผิด จะเป็นปัจจัยหลักที่กำหนดทิศทางสถานการณ์ในระยะต่อไป ในช่วงที่ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและเวเนซุเอลาเพิ่มสูงขึ้น การเคลื่อนไหวของกองทัพเรือสหรัฐ โดยเฉพาะกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบิน กลายเป็นหนึ่งในสัญญาณที่ได้รับการจับตาอย่างมากจากประชาคมโลก แม้สหรัฐจะระบุว่านี่คือปฏิบัติการด้านความมั่นคงในระดับภูมิภาค แต่การปรากฏตัวของเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือสนับสนุนจำนวนมาก ย่อมสร้างแรงสั่นสะเทือนเชิงยุทธศาสตร์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตามรายงาน การวิเคราะห์ การที่เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า สามารถเตรียมพร้อมขึ้นบิน การมีเครื่องลำเลียงหรือเฮลิคอปเตอร์ประจำลำที่พร้อมใช้งาน และการจัดกำลังนาวิกโยธินในรูปแบบที่คล้ายแผนการฝึกขึ้นบก อาจถูกตีความว่าเป็นการแสดงความพร้อมทางยุทธศาสตร์ มากกว่าการเตรียมบุกจริง เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลยืนยันจากรัฐบาลสหรัฐว่ามีแผนปฏิบัติการเชิงรุกต่อเวเนซุเอลา ในอีกด้านเวเนซุเอลามีการเสริมกำลังป้องกันชายฝั่ง การสร้างด่านสกัด และการเตรียมพื้นที่รับมือเหตุฉุกเฉิน ซึ่งสะท้อนมุมมองว่าเหตุการณ์ใดๆในทะเลแคริบเบียนอาจส่งผลถึงการรักษาความมั่นคงภายในได้ทันที การเตรียมพื้นที่เหล่านี้จึงเป็นมาตรการเชิงป้องกันตามปกติ ไม่ได้หมายความว่าสงครามกำลังจะเกิดขึ้นทันที สิ่งที่นักวิเคราะห์เน้นคือ ความใกล้ชิดกันของยุทโธปกรณ์ทั้งสองฝ่ายเพิ่มความเสี่ยงต่อการตีความผิดของสัญญาณทางทหาร เช่น เครื่องบินที่เข้าใกล้โดยไม่ตั้งใจ การเปลี่ยนรูปขบวนเรือ หรือความผิดพลาดด้านเรดาร์ ซึ่งล้วนมีโอกาสทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้น การจัดกำลังของสหรัฐจึงควรถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การกดดันและการสร้างหลักประกันความมั่นคง มากกว่าการเตรียมเปิดฉากการรบจริง ทิศทางสถานการณ์ขึ้นอยู่กับการสื่อสารระหว่างประเทศ และความสามารถของแต่ละฝ่าย ในการหลีกเลี่ยงการยกระดับโดยไม่จำเป็น ท่ามกลางความตึงเครียดในทะเลแคริบเบียน รายงานจากหลายสำนักข่าวและนักวิเคราะห์ชี้ว่า เวเนซุเอลามีความพยายามเพิ่มความพร้อมด้านความมั่นคงภายใน โดยเฉพาะในเขตเมือง ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญที่สุด หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน แม้บางรายงานในโลกออนไลน์จะกล่าวถึงการเตรียมสงครามเมืองเต็มรูปแบบ แต่ข้อมูลจำนวนมากยังไม่ผ่านการยืนยันจากแหล่งข่าวรัฐบาล หรือองค์กรระหว่างประเทศ จึงต้องตีความในฐานะการประเมินสถานการณ์มากกว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่มีแนวโน้มเกิดขึ้นจริงคือ เวเนซุเอลาได้เสริมมาตรการในเมืองใหญ่บางแห่ง เช่น การเพิ่มจุดตรวจ การเสริมกองกำลังรักษาความปลอดภัย และการจัดการฝึกอบรมด้านความพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉิน ซึ่งเป็นมาตรการที่หลายประเทศนำมาใช้เมื่อเกิดความไม่แน่นอนด้านความมั่นคง นอกจากนี้ การเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การสร้างพื้นที่หลบภัย หรือการจัดเส้นทางขนย้ายประชาชน ก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับมาตรการป้องกันทั่วไปในสถานการณ์ตึงเครียด แนวคิดเรื่องสงครามเมืองมักถูกยกขึ้นมาพูดในงานวิเคราะห์ด้านความมั่นคง เพราะเมืองใหญ่เป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจ การเมือง และประชากร หากความขัดแย้งขยายตัว เมืองมักเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก่อน ทว่าปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานระบุว่าเวเนซุเอลามีการเตรียมการระดับลึก เช่น การตั้งเครือข่ายกองกำลังขนาดใหญ่ในอาคารสูง หรือการเตรียมอาวุธจำนวนมากในเขตเมืองตามที่บางสื่อออนไลน์นำเสนอ โดยสรุปการเตรียมความพร้อมในเมืองของเวเนซุเอลา ควรตีความว่าเป็นมาตรการเชิงป้องกันมากกว่าการคาดการณ์ว่าจะเกิดสงครามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามต่อไป คือการสื่อสารของรัฐบาล การเคลื่อนไหวของหน่วยงานความมั่นคง และท่าทีของประชาคมโลกต่อวิกฤตครั้งนี้ หนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาบ่อยในสื่อวิเคราะห์ คือความกังวลว่าสถานการณ์ระหว่างสหรัฐ เวเนซุเอลา และการมีบทบาทของรัสเซียจีน อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่เกินกว่าขอบเขตภูมิภาค อย่างไรก็ตาม นักวิชาการด้านความมั่นคงจำนวนมาก เตือนว่าควรแยกแยะระหว่าง การวิเคราะห์เชิง ความเป็นไปได้กับข้อเท็จจริงเชิงนโยบาย เพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรัฐใดส่งสัญญาณว่าจะยกระดับสถานการณ์ไปสู่การเปิดศึกขนาดใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือความใกล้ชิด ระหว่างยุทโธปกรณ์ของหลายประเทศ เครื่องบินรบ เรือรบ ระบบเรดาร์ และอุปกรณ์ข่าวกรอง ทำให้มีความเสี่ยงต่อความผิดพลาดมากกว่าเดิม เมื่อสหรัฐ ต้องจับตาการเคลื่อนไหวของเวเนซุเอลา ขณะเดียวกัน รัสเซียและจีนก็กำลังเฝ้าสังเกตการสถานการณ์ด้วยมุมมองของตนเอง การตีความสัญญาณผิดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ไม่มีฝ่ายใดต้องการให้ความขัดแย้งบานปลาย นักวิเคราะห์บางรายจึงเปรียบเทียบสถานการณ์ปัจจุบันกับวิกฤตคิวบาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ในบริบทของ ความไวต่อความผิดพลาด แต่ก็ย้ำว่าเงื่อนไขในปัจจุบันแตกต่างกันมาก โลกเชื่อมโยงกันด้วยเศรษฐกิจระดับสูง และทุกประเทศมีต้นทุนทางการเมืองที่จะต้องคำนึงถึงก่อนเปิดฉากความขัดแย้งระดับใหญ่ ความเสี่ยงจึงไม่ได้มาจากเจตนารุกรานโดยตรง แต่เกิดจากความซับซ้อนของพื้นที่ยุทธศาสตร์ ที่มีมหาอำนาจหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง ข้อมูลซ้อนทับกัน และระบบเตือนภัยที่ตอบสนองรวดเร็วเกินกว่ามนุษย์จะประเมินได้ทัน การสื่อสารระหว่างประเทศ และการเปิดช่องทางทางการทูต จึงเป็นวิธีหลักในการป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามเกินควร